ต้มยำรสนะคะรสต้มยำใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ นี่คือพริกทอดรสต้มยำค่ะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะคุณลูกค้าพิมพ์นะคะพมตหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทพิมพ์พมตสองนะคะครึ่งกิโลกรัมนะคะสามร้อยห้าสิบบาทถ้าพิมพ์พมตหนึ่งเนี่ยได้หนึ่งขีดหนึ่งร้อยบาทถ้าพิมพ์พมตสองเนี่ยครึ่งกิโลกรัมสามร้อยห้าสิบบาทมันคุ้มยังไงมาดูค่ะมันคุ้มอย่างไรมาดูค่ะคุณลูกค้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะคุณลูกค้าค่ะเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะครึ่งกิโลกรัมค่ะเดี๋ยวพิมพ์ทำให้ดู ครึ่งกิโลกรัมค่ะ พิมพ์ทำให้ดู ครึ่งกิโลกรัมค่ะดู ลูกค้าดูดู ดูเม็ดมะม่วง ดูพริกนี่พริก เต็มเต็มเม็ดมะม่วงเต็มเต็มพมตสองค่ะครึ่งกิโลกรัมค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะพมตสองครึ่งกิโลกรัมสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ยังนะคะยังนะคะเพราะฉะนั้นคนละครึ่งกิโลกรัมคนละหนึ่งถาดแบบนี้ค่ะลูกค้าเสียตังมาแค่สามร้อยห้าสิบเอาพริกเอาไส้ออกพริกมาหั่นเอาไส้ออกเอาไปอบเอาไปทอดเอาไปอบอีกทีเอามาคลุกเครื่องอบใบมะกรูดแห้งอบตะไคร้แห้งใส่ปรุงรสให้มันอร่อยแล้วก็เอาเม็ดมะม่วงที่ไม่มีน้ำมันแล้วก็คัดคุณภาพเม็ดสวยๆใหญ่ๆเต็มเม็ดแบบนี้คุณลูกค้าซื้อพิมพ์ได้คนละครึ่งโลในราคาสามร้อยห้าสิบบาทถาดนี้ครึ่งโลนะคะสามร้อยห้าสิบบาทจัดไปค่ะพมตสองค่ะ ปังจริง ปังจริง พอมาตอสองสามร้อยห้าสิบค่ะดูเป็นมะม่วง นะ นะ ปังจริงจริง โคตร โคตรโคตรของโคตรดีลูกค้าค่ะ ของโคตรดี พอมตสองค่ะสามร้อยห้าสิบบาทครึ่งกิโลกรัมพอมตหนึ่ง พอมตหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยบาท พอมตสองสามร้อยห้าสิบบาทครึ่งกิโลกรัมลำดับต่อไปน้ำพริกมาค่ะ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกค่ะ คุณลูกค้า วันนี้พิมพ์ให้สองรหัส คือน้ำพริกตาแดงตอดอสาม ตอดอสามนะคะน้ำพริกตาแดงตอดอสามจากราคากระปุกละแปดสิบบาทลูกค้าได้ในราคานะคะจากแปดคูณสามเป็นสองร้อยสี่สิบลูกค้าจะได้ในราคาสองร้อยบาทได้ส่วนลดคนละสี่สิบบาทพิมพ์ตอดอสามมาก่อนมา พิมพ์ตอดอสามมาก่อนมา อันนี้ก็สาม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  พิมพ์ตอดอสามมาก่อนแต่ แต่ ถ้าลูกค้าพิมพ์ตอดอสองนะ ครึ่งกิโลกรัมแบบนี้ ครึ่งกิโลกรัมแบบนี้ เยอะกว่าอันนี้เท่าหนึ่งขอโทษค่ะอันนี้อันนี้ หนึ่งจุดห้า ขีดอันนี้ครึ่งโลสาม สามขีดสามขีดอันนี้เยอะกว่าอันนี้เยอะกว่าค่ะครึ่งกิโลกรัมเยอะกว่าแล้วแต่ใครสะดวกกินแบบไหนได้ครึ่งกิโลกรัมไปในราคาสองร้อยเช่นเดียวกันถ้าเอาสามพิมพ์ตอดอสามถ้าเอาครึ่งโลพิมพ์ตอดอสองค่ะจัดไปค่ะสองร้อยบาทเท่ากันค่ะ แคบหมูไปเลย เอาขาดมา เช็ดมาให้เรียบร้อย ลูกค้า พี่ไม่มีพี่ต้มยำเฉยเหรอคะมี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 อีดอกเรื่องมากนะมึง แดกอันนั้นจะเอานี้แดกอันนี้จะเอานั้นนะมึง ตาแดง แคบหมู นี่ลูกค้าดูตาแดงครึ่งโล แคบหมู เดี๋ยวขึ้นแคบหมูให้ด้วย รู้ว่าตรงไหนแล้วแคบหมูสามถุงร้อยห้าสิบ แคบหมูสามถุงร้อยห้าสิบคอมอสาม คอควายคอควายมอม้าสาม ลูกค้าดูนี่ ตาแดงครึ่งโล แคบหมู สามถุง คอควายมอม้าหนึ่งสองสามราคาร้อยห้าสิบบาทคอมอสามลูกค้า คอมอสามค่ะ แคบหมูสามถุงค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ดู ความน่ากิน คอมอสามร้อยห้าสิบค่ะ อืม เลิศ หนึ่งสอง สาม คอมอสาม คอมอสามร้อยห้าสิบบาท แคบหมู เหนียวแน่นหนึบลูกค้าค่ะ ไม่ใช่แคบหมูนะลูกค้านั่นแหละไม่ยอมออกไปไหนลูกค้าค่ะตอดอสามค่ะตอดอสามค่ะตาแดงค่ะตาแดงแบบนี้สามกระปุก ชำระมาสองร้อยน้องพิมพ์พี่ไม่เอากระปุกหรอกพี่ไม่ได้เก็บไว้กินนานๆขนาดนั้นพี่กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วพี่เอาปริมาณ ครึ่งโลค่ะครึ่งโลตอดอสองค่ะครึ่งโลตอดอสองค่ะต่อไปคอมอสามคือแคบหมูสามถุงค่ะ เลิศ เลิศ